ในคลิปวิดีโอนี้ครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่วงเตรียมพร้อมก่อนใครรู้ไว้ก่อนเล่นครับผมหรือว่าช่วงรีบรีวิวนั่นเองนะครับเพื่อนๆเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับค่ำคืนนี้ก็จะมีการอัปเดต episode ที่ เจ็ดสิบเจ็ด part หนึ่งนะครับผมแต่ทีนี้พอดีว่าผู้พัฒนาหรือว่าคุณธนติกเนี่ยเขา showcase ให้ดู สาม unit นะครับผมเป็น unit ที่น่าสนใจสำหรับเพื่อนๆผู้เล่นมือใหม่นะครับเนื่องจากว่าระดับของเขาไม่ได้สูงมากบวกกับความสามารถที่ใช้งานได้ดีเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเรามีเงินเนี่ยหลักร้อยหลักพันเนี่ยสามารถนำไปสุ่ม unit พวกนี้เอามาใช้งานได้นะครับผมฟาร์มต่อยอดได้ภายในอนาคตนั่นเองนะครับเราลองมาดูในส่วนของ status unit ทั้ง สาม ตัวที่ผู้พัฒนาได้โชว์ให้กับเราดูก่อนนะครับเริ่มจาก unit ตัวแรกนั่นก็คือ Toilet นะครับผมอันนี้เป็น unit นะครับเพื่อนๆย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าทั้งหมดนี้คือ unit นะครับ Toilet เขาได้กลับตัวกลับใจมาร่วมมือกับเราร่วมด้วยช่วยกันสู้กับเราแอตโตแล้วนะครับผมก็ตามเนื้อเรื่องเลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นระดับ basic นะครับแต่ว่าในส่วนของ status ด้านนอกเกมหรือว่าหน้าล็อบบี้เนี่ยจะเป็นระดับ rare เนื่องจากว่ายัง bug อยู่นะครับแต่ผมคิดว่าอัปเดตจริงเนี่ยอะไรทุกอย่างก็น่าจะพร้อมหมดแล้วนะครับผมในส่วนของ status ครับ damage เริ่มต้น หกร้อย ครับ up max ก็ หกร้อย นะครับผมและรัศมีการโจมตี ยี่สิบห้า up max ยี่สิบห้า ครับ cooldown สามวิ up max ก็ สาม วิ และมี ดี พี เอส อยู่ที่ สองร้อย up max สองร้อย นะครับผมเออจะบอกว่า status up max แล้วเป็นแบบนี้อันนี้ไม่น่าใช่ครับอันนี้น่าจะเป็น bug ครับผม status นี่คิดว่าน่าจะเป็น status เริ่มต้นไหมเราต้องรอดูครับว่า unit ตัวนี้เนี่ยเขาจะมาอยู่กับเราถาวรหรือแบบชั่วคราวนะครับผมถ้ามาอยู่แบบถาวร status ของเขาแบบนี้คือ up max ครับแต่ถ้ามาอยู่แบบชั่วคราวนะครับผมเป็น unit ในช่วงอีเวนต์นะครับเดี๋ยวก็ไป damage เริ่มต้นเนี่ยหกร้อยนะครับเพื่อนๆ up max ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ประมาณนี้ถ้าวัดจากระดับ basic แล้วก็เป็นตัวอีเวนต์นะครับผมเราต้องรอดูกันอีกทีนึงนะว่าเขาจะมาอยู่ในรูปแบบไหนครับในส่วนของแอนิเมชันการโจมตีนะครับจะเป็นการพุ่งไปโจมตีด้านหน้าเหมือนกับเจ้าคาสปิเกอร์แมนนะครับผมหรือว่าใช้หัวโขกเป็นการโจมตีนั่นเองนะครับแต่ว่าหน้าตาเขาปั่นมาก บอกเลยว่าหน้านี่คือแบบจะบอกว่าน่ารักไม่ใช่นะครับผมหน้าตานี่อย่างปั่นเลยนะครับเพื่อนๆใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน สองร้อย นะครับจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองก็ สองร้อย เช่นกันครับและจากเลเวลสองไปเลเวลสาม ห้าร้อย ครับและเขาจะ max อยู่ที่เลเวลสามนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆครับในระหว่างที่ผู้พัฒนากดอัปเกรดเนี่ยในส่วนของ character ของเขาจะมีแอนิเมชันด้วยนะครับผมแอนิเมชันในการอัปเกรดจะเป็นการขยายร่างหรือว่าขยายฐานการอัปเกรดตัวของเขาให้ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับผมในส่วนของ hitbox ไม่รู้ว่าจะกิน hitbox ไหมนะครับถ้าอัปเกรด max แล้วหรือว่า hitbox จะเท่าเดิมนะครับอันนี้ต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถัดมาเป็นเจ้า Airplane Toilet นะครับผมสำหรับ unit ตัวนี้จะเป็นระดับ Legendary ประเภท Movable รูปแบบ Splash นะครับผม หน้าเกมเนี่ยมีการระบุว่าเป็น เอ โอ อี แต่ว่าภายในเกมจริงๆเนี่ยเป็นแบบ splash นะครับผมรวมไปถึงความสามารถด้าน เอ โอ อี ด้วยภายใน map ผมไม่เห็นเลยนะ ผมลองดูประมาณ สี่ห้า รอบไม่เจอเลยนะครับผมเลเวลหนึ่งจะเป็น damage เดี่ยวครับ เราจะต้องอัปเกรดเขาไปก่อนนะครับผมก็ถึงจะมีรูปแบบ splash เพิ่มเข้ามานะครับเพื่อนๆ ทีนี้ลองมาดูในส่วนของ status กันนะครับผม Walk Speed ความเร็วในการเดินอยู่ที่ สิบห้า ครับผมและรัศมีการเดินไปโจมตี หกสิบห้า นะครับถือว่ากว้างมากๆนะผมว่า unit ตัวนี้เนี่ยอาจจะเอามาใช้ทดแทนเจ้า Clock Spider ได้เลยนะครับผมแต่ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะมีความแตกต่างจาก Clock Spider มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่า Clock Spider ปัจจุบันเขาก็ถูก nerf ไปแล้วนะครับผมแล้วก็เขาเป็นแบบ เอ โอ อี สามร้อยหกสิบ องศาด้วย ถ้าเทียบกันกับ Movable ที่เป็นแบบ splash เนี่ย อันไหนมันจะดีกว่ากันต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับผม Walk Speed เท่ากันกับ Clock Spider เลยเพื่อนๆ damage แปดร้อย นะครับผมส่วนรัศมีการระเบิดอยู่ที่ สิบ นะครับ ในส่วนของตรงนี้น้อยไปนิดหนึ่งนะครับ รัศมีการโจมตี สิบสอง นะครับ cooldown สอง วิครับ และมี ดี พี เอส อยู่ที่ สี่ร้อย นะครับผมเป็นระดับ Legendary เหมือนกัน แต่ว่า ดี พี เอส ดี พี เอส สี่ร้อย อันนี้ไม่น่าใช่แล้วนะครับผมในส่วนของรัศมีการเดิน cooldown อะไรแบบนี้โอเคครับเพื่อนๆ แต่ว่า damage กับ ดี พี เอส ผมว่าไม่น่าใช่นะ ถ้าเทียบกันกับเจ้า Clock Spider เนี่ยเพื่อนๆดูดิ damage ของ Clock Spider เริ่มต้นมาก็ สองพัน นะครับ ส่วน ดี พี เอส ก็ สองพัน และที่สำคัญเลยคือเป็นระดับ Legendary ระดับ Legend ที่มี ดี พี เอส สี่ร้อย มันน้อยเกินไปนะครับผม อันนี้ไม่น่าใช่อาจจะเป็น สี่พัน มากกว่านะครับเพื่อนๆ เขาใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน สองร้อย นะครับผม อุ๊ย ถ้าใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน สองร้อย จริงๆเนี่ย แล้ว status แบบเนี้ยผมว่าคุ้มนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะใช่อ่ะ เพราะว่าเงิน สองร้อย ระดับ Legend มีไหมมันมีอยู่พวกตัวต้นเกมที่อยู่ในตู้สุ่มฟรี summon unit นะครับ แต่ว่าประเภท Movable เนี่ยไม่มีเนาะ ประเภท Movable รู้สึกว่าจะมี unit ในช่วงที่ว่าเป็น Case Spider นะครับผม แต่ว่า status พวกนั้นเขาน้อยมากนะครับเพื่อนๆ ส่วน Airplane Toilet เราจะต้องอัปเกรดเป็นเลเวลสอง และรูปแบบ splash เขาก็จะทำงานแบบนี้นะครับผม character ของเขาดูดีครับ เป็นการผสมผสานกันระหว่าง Airplane Toilet กับเจ้าตัวระเบิดนะครับผม รวมกันทำให้กำเนิดเกิดเป็น Airplane Toilet ที่เป็น unit ฝั่งเรานะครับผม character ดูดีนะ รวมไปถึงแอนิเมชันการโจมตีก็เช่นกันนะครับ Crystal Shop dot com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีตัวละครใหม่ล่าสุดจาก map Toilet Tower Defense และรับกดผล game pass ถาวร map Blox Fruits พร้อมสินค้าสุด exclusive จาก Anime Defense หรือถ้าไม่อยากปั้นรหัสเอง เรามีรหัสพร้อมเล่นและรับฟาร์ม map ต่างๆ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ถัดมาเรามาดู unit ตัวสุดท้ายที่ท้ายสุดใน showcase ที่ผู้พัฒนาให้ดูครับ นั่นก็คือ Camo Toilet นั่นเองนะครับผมสำหรับ unit ตัวนี้ระดับภายในเกมเนี่ยจะเป็น Uncommon นะครับผมแต่ว่าหน้าล็อบบี้จะเป็น Epic แต่คิดว่าอัปเดตจริงน่าจะเป็น Uncommon ครับเนื่องจากว่า status ประมาณนี้นะครับผมเหมือนรูปแบบการโจมตีจะเป็นแบบ splash นะครับ damage เริ่มต้น สามร้อย นะครับ อัพ max สองพัน ครับผม อ่า ตัวนี้ status ถูกต้องแน่นอนนะครับ เพราะว่าแตกต่างจาก สอง ตัวก่อนหน้านี้นะครับผมมีการขยับเขยื้อนในส่วนของการอัปเกรดนะครับ แล้วจะมีการระเบิดเริ่มต้น สิบสอง อัพ max สิบห้า ครับผม แล้วจะมีการโจมตี สิบห้า อัพ max ยี่สิบห้า ครับ cooldown สาม วิ อัพ max ศูนย์จุดสี่ และมี ดี พี เอส อยู่ที่ สองร้อย อัพ max สองพัน นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ status ป้ายตรงนี้กับ status unit ที่อยู่ภายในเกมแล้วอัพ max แล้ว ไม่ตรงกันครับเพื่อนๆ ตอนแรกเหมือนปกตินะครับผม แต่ปรากฏว่าไม่ตรงกัน <laughs> อะไรกันครับเนี่ยนะครับผม และถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ในระหว่างที่กดอัปเกรดสำหรับ unit ตัวนี้เนี่ย ในส่วนของ status เขาเนี่ย มันจะเป็นการแลกหรือว่าการสลับในส่วนของ status นะครับผม ถ้าให้พูดง่ายๆ ก็คือการลดความสามารถของ status บางส่วน แล้วก็ไปเพิ่มความสามารถของ status อีกส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับผม คือเราจะต้องอัปเกรดให้ max ก่อน ความสามารถของ unit ตัวนี้จึงจะใช้งานได้ดีนะครับผมเขาจะ max อยู่ที่เลเวลสี่นะครับผมแอนิเมชัน character ทุกอย่างดูดีหมดเลยนะ ในอัปเดตนี้เนี่ยทั้ง สาม unit เลยนะครับ แม้กระทั่งระดับ basic นะครับผม เพราะว่าระดับ basic ถ้าเรามานับกันปัจจุบันเรามีระดับ basic อยู่ที่ประมาณ สอง ตัวนะครับผมก็คือสปิเกอร์แมนกับคาเมล่าวูแมนใช่ไหมมีแค่ สอง ตัวนี้นะครับผมแล้ว สอง ตัวนี้เนี่ยตัวต้นเกมปัจจุบันนี้แทบจะไม่มีคนเอามาใช้งานแล้วนะครับผมเพื่อนๆดู damage ดิดู damage ดู cooldown ดู ดี พี เอส นะครับไม่รู้ว่าจะเอาไปเล่นโหมดไหนครับผมโหมด Easy นี่ก็ว่าสู้ยากแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นมีระดับ basic เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งนะครับผมก็เป็น สาม ตัวแล้วนะครับ แต่ก็ยังน้อยอยู่นะ ถ้าเทียบในบรรดาทุก unit ทุกระดับเลยเนี่ยบอกเลยว่าระดับ basic เป็นตัวที่มีน้อยที่สุดภายใน map แล้วนะครับผมเพื่อนๆอัปเดตในครั้งถัดไปผู้พัฒนาก็อาจจะเน้นไปที่ระดับ basic uncommon และพวกนี้นะครับผมเพราะว่ามันเป็น free to play นะครับเห็นหลายๆคนเขาทำ leak กันที่เกี่ยวกับ free to play สำหรับ Toilet Tower Defense เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมประมาณว่า free to play ตรงเนี้ยมันจะช่วยแบกให้ Toilet Tower Defense เนี่ยไปต่อได้ หรือว่าอาจจะกลับมารุ่งเรืองเหมือนเมื่อก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกันนะครับ แต่ว่าถ้าถามความคิดเห็นของผมก็แบบที่เคยเล่าให้ฟังในคลิปก่อนๆเลยนะครับผมเอาละเพื่อนๆและคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมเป็นคลิปสั้นๆมา showcase ให้ได้ดูกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้นะครับก็ต้องไปฟาร์มเงินเตรียมไว้ให้พร้อมอัปเดตเข้ามาปุ๊บเราจะได้ไปสุ่มได้ตรง summon unit เลยนะครับผมแล้วก็มีกล่องด้วยเพื่อนๆลืมพูดไปเลย ขอพูดเรื่องนี้ก่อนนะครับผมสังเกตดูหน้าปกคลิปของคุณธนติกเห็นไหมนะครับจะมีสับปะรดนะครับผม unit ที่อยู่ในกล่องใหม่นะครับแล้วก็เป็นกล่องสับปะรดนะครับผมจะเป็นตามคอนเซปต์ของเขาที่เขาวางไว้แหละนะครับผมมันจะอยู่ในธีมของ fruit อยู่นะครับแต่ว่าเป็นอีกกล่องหนึ่งนะกล่องแยกมาจะมีมาทั้งหมดสองกล่องนะครับในอัปเดตวันเสาร์นี้ส่วนระบบ clan ผมลืมพูดไปเลยเรื่องนี้เพื่อนๆอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมระบบ clan วันเสาร์นี้ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับต้องเลื่อนไปก่อนเนื่องจากคุณธนติเขารอให้ทุกอย่างมันพร้อมก่อนนะครับผม จริงๆมันเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าเขายังไม่ปล่อยเขารอบางสิ่งบางอย่างที่เขาตั้งใจไว้ว่าจะใส่เข้าไปใน clan อยู่นะครับผมในส่วนของตรงนี้ก็เลยยืดเวลาออกไปอีกนะครับผมคิดว่าผู้พัฒนาเขาน่าจะหวังไว้เยอะครับกับระบบ clan เขาอยากให้ผู้เล่นได้ว้าวกันนะครับผมไม่ใช่อัปเดตเข้ามาแล้วก็เหมือนกับ clan ปกติทั่วไปนะครับผมผมว่าเขาน่าจะใส่ในส่วนของ unit หรือว่าของรางวัลที่แจกมาให้กับ clan เป็น top clan อะไรประมาณนี้นะครับอาจจะแบบรอปล่อยตุ้มทีเดียวแบบหรือไม่ก็อาจจะปล่อยพร้อม พี วี พี clan เลยหรือเปล่าอาจจะทำ พี วี พี มาเลยไหมสำหรับ clan นี้นะครับผมเพราะว่ามีในส่วนของไอคอนแล้วนะเหลือเขียนสคริปต์นะครับผมเพื่อนๆก็เอาใจช่วยนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับและเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างอย่าลืมพูดคุยกันได้ไว้ใต้คลิปและที่สำคัญเลยผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ